ครับมื้อนี้มาเบิ่งเครื่องครับ ขายมาแล้วนะครับมาเบิ่งหม่องผลผลิตนะครับ พ่วงข้างครับมื้อนี้เพิ่นขึ้นไป สามสิบคันครับมื้อนี้นะครับ เครื่องนี้เพิ่นดัดมื้อละห้า ห้าสิบตัวครับ นะครับ ตัดเหล็กกองไว้เอเรียอยู่นะครับ นะครับ ลองดัดเบิ่งเด้อครับเด้อผลมาเบิ่งมาเบิ่งงานครับมาเบิ่งงานเจ้าของนะครับ มาเบิ่ง เครื่องดัดเจ้าของครับ ครับ มื้อละสามสิบคันครับ นะครับ ไปกลับได้สบายครับนี่นะครับ นะครับซื้อมาคุ้มค่าเลยครับนี่นะครับ เจ้าของเพิ่นได้หลายครับเฮ็ดมื้อละ สามสิบกว่าคันครับนี่ นะครับ ตัดเหล็กโรงงานเพิ่นครับเนี่ยมาเบิ่งนะครับลูกน้องหกเจ็ดคนครับ ออกอย่างเดียวครับนะครับ ตัดคนเดียวพอนะครับคุ้มค่าเลยครับนี่โรงงานเพิ่นนะครับ นะครับเพิ่นกำลังขึ้นอยู่ครับประมาณสามสิบสี่สิบโตมั้งเพิ่นขึ้นอยู่ครับ มาเบิ่งกันนะครับอยู่โรงงานอยู่สตึกครับเนี่ยเพิ่นเฮ็ดนะครับ เพิ่นซื้อเครื่องผมมานะครับ นะครับ คุ้มค่าครับนี่ นะครับเครื่องตัวนี้นะครับ นะครับได้หลายครับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่บ่ต้องใส่คนเลยครับสบายครับ เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ